โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมและวันนี้ผมจะมาบอกวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยทำการตั้งไอวอลแล้วมันจะขึ้นแบบลายสีน้ำตาลทหารตอนก่อนตั้งไอวอลครับผมอันนี้ก็คือมีคนถามมาแล้วก็มีคนขอมาให้เราทำนะครับวันนี้ก็เลยจะมาจัดให้เลยก็แล้วกันนะทุกคนซึ่งวิธีการทำเนี่ยมันง่ายมากเลยครับผมเพียงแค่เราดูคลิปนี้ให้จบก็คือหลังจากนั้นเราก็จะได้แบบทำการตั้งไอวอลให้ขึ้นลายทหารก่อนตั้งไอวอลนะครับจะเป็นลายน้ำตาลน้ำตาลนะครับผมวิธีการทำของเราเนี่ยจะแบบโคตรง่ายเลยทุกคนอันดับแรกเนี่ยเราก็จะแบบบอกก่อนเลยนะครับบอกตรงๆเลยว่ามันเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับตั้งค่าเลยนะครับผมคือมันจะมีบางคนบอกว่ามันเกี่ยวกับแบบการปรับตั้งค่าในเกมนะครับจริงๆคือมันไม่ใช่เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะปรับตั้งค่ามันก็ยังไงไม่มีทางได้นะครับคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนดูดิไอวอลมันจะแบบมีสีน้ำตาลลายทหารมาประมาณนี้นะครับแต่ปกติเนี่ยของคนส่วนใหญ่มันจะเป็นสีฟ้าไงทุกคนแต่ว่ามันก็จะแบบมีช่วงนี้มีคนมาเป็นอย่างนี้จริงๆมันมีนานแล้วนะครับผมแต่ขอบอกก่อนเลยว่ามันไม่เกี่ยวกับตั้งค่านะครับแล้วก็ที่มันเกี่ยวเนี่ยมันเป็นเพราะเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงนะครับผมและเจ้าตัวนั่นก็คือไอ้เจ้าตัวลิงที่ผมเอามานะครับมันหายไปไหนแล้ววะทุกคนเดี๋ยวขอตามหามันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับไอ้ลิงน้อยมานี่สินี่ไงทุกคนไอ้เจ้าตัวลิงนี่เลยนะครับผมเป็นตัวที่ทำให้ไอวอลของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็คือพอเจ้าตัวนี่แหละทุกคนมันจะทำให้ไอวอลของเราเนี่ยได้มาเป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ลายทหารนะครับมันก็ง่ายมากเลยครับผมแล้วก็ถามว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนก็คือบางคนเนี่ยบอกว่าลิงมันมีความสามารถในการปาระเบิดไกลอย่างเดียวไม่ใช่หรอคุณพี่ผมก็เลยจะมาบอกนะครับความสามารถของเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงนี้เนี่ยก็คือมันจะมีความสามารถที่ว่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยก็แล้วกันนะทุกคนก็คือเพิ่มระยะในการปาระเบิดแล้วก็ไอวอลระเบิดแสงระเบิดทุกชนิดนะครับ 30% ก็คือเราจะปาระเบิดไอวอลแล้วก็อะไรที่มันเป็นพวกระเบิดควันต่างๆเนี่ยเราจะปาได้ไกลกว่าเดิม 30% นะครับแล้วมันก็จะนับไอวอลด้วยนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยเวลาตั้งไอวอลมันจะแบบดูพิเศษกว่าเดิมแล้วก็จะมีลายน้ำตาลนะครับแล้วถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้ออกปุ๊บเราก็จะไม่มีน้ำตาลน้ำตาลอย่างนั้นแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้ผมก็เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับเหตุผลของการทำให้น้ำตาลเนี่ยมันจะไอ้ที่มันจะทำให้ไอวอลของเราเนี่ยขึ้นสีน้ำตาลลายทหารมันเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับแล้วก็ใครมีอะไรสงสัยเราก็ฝากถามกันมาได้นะครับผมก็ยินดีตอบนะครับและสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากให้สอนอะไรก็รีบเม้นต์กันมาได้เลยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะขอเล่นหน่อยกันก่อนเลยก็แล้วกันนะทุกคนเพราะว่าแบบคลิปมันสั้นไปอะทุกคนดูดิเราเพิ่งจะมาเนี่ยทุกคนและตอนนี้เราก็มาในโซนกันแล้วนะครับแล้วผมก็จะแบบชอบซ่อนสัตว์เลี้ยงอะทุกคนคือเวลามันเล่นแล้วแบบรู้สึกเกะกะยังไงไม่รู้อะทุกคนแต่นี้คือบางทีถ้าเกิดว่ามันมีอารมณ์ดีก็จะแบบปล่อยสัตว์เลี้ยงไว้นะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในโหมดของเชิงตึงนะครับแบบมีอารมณ์อยากเล่นกอซ่ามากเลยอะทุกคนคือ เมื่อวานเนี่ยเพิ่งเล่น rank ใหญ่ไปนะครับแล้วก็จากไดหนึ่งเนี่ยขึ้นเป็นไดสองนะครับคือช่วงนี้จะแบบไม่ค่อยได้เล่น Free Fire เลยทุกคนเนื่องจากแบบติดเรียนติดสอบไงทุกคนก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่เมื่อวานแบบพอเจอเวลาก็เลยเล่นไปแล้วก็เล่นกอซ่าเอ็กใน rank ใหญ่นี่คือโคตรมันนะครับคือบอกเลยว่ามันเป็นปืนที่โกงมากเลยนะครับแล้วก็แบบมันจะลากหัวง่ายอ่ะทุกคนแต่ผมจะทำให้ดูนะครับนี่เพียงแค่กดนิดเดียวมันก็จะเข้าหัวนะครับแต่เมื่อกี้คือคนมันวิ่งแบบไวมากเลยทุกคนแล้วก็ข้างหน้าเรามีคนทุกคนเราก็จะแบบลูดหัวโชว์ไปหนึ่งทีนะครับนี่ทุกคนเมื่อกี้เข้าหัวทำไมไม่ตายวะทุกคนคือทุกคนครับเมื่อกี้ผมคิดว่า damage ที่ผมยิงเขาไปเนี่ยมันน่าจะเกิน200ไปแล้วแต่เขาไม่ยอมตายว่ะทุกคนหรือผมน่าจะตาฝาดไปเองแหละมั้งเนาะทุกคนช่างมันเถอะครับจังหวะนี้เราก็จะมาชิวๆต่อเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูเพื่อเคล็ดลับของไอวอลระเบิดเนี่ยเราก็สามารถกดปิดคลิปกันได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านั้นแล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะแบบสำหรับ FC ของ OniiChan Gaming นะครับแล้วก็อาจจะแบบมาเล่นสักนิดหน่อยนะครับแบบมาอยู่ในโหมดเชิงตึงนะครับแล้วก็ดูเดี๋ยวทุกคนช่วงนี้เนี่ยซองควงจะมีบั๊กหนึ่งนะครับที่ใครหลายๆคนเนี่ยเจอกันเยอะมากเลยนะครับทุกคนนี่ และนี่ก็คือทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมรู้ว่าคนที่มาเพื่อความรู้ของระเบิดเนี่ยน่าจะออกกันหมดแล้วนะครับส่วนสำหรับคนที่ยังเหลือและดูยันตอนนี้เนี่ยเรานั่นแหละคือผู้ที่โชคดีจะได้รู้เคล็ดลับหนึ่งเรื่องอีกอย่างเลยครับผมแล้วก็อันนี้จะไม่อยู่ในชื่อของคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ดูยันตอนนี้ถึงจะได้รู้นะครับแล้วเราก็อย่าลืมเม้นไปบอกนะคือทุกคนห้ามเม้นในคลิปนะครับว่าท้ายคลิปมีเคล็ดลับบอกนะครับและนั่นก็คือเราเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่เราเนี่ยยิงซองควงแบบยิงใส่ศัตรูไป2นัดเนี่ยแล้วพอเขาให้เรามา2นัดคืนเราตายแต่เขาไม่ตายอ่ะทุกคนเราเคยโดนปะครับแบบเรายิงโดนเขาไป2นัดแล้วพอเขาเนี่ยยิงเรามา2นัดเนี่ยเราแบบตายอ่ะทุกคนคือพูดง่ายๆก็คือเราให้ไป2เม็ดเขาไม่ตายแต่พอเขาให้เรามา2เม็ดเราตายมันเป็นเพราะอะไรมันไม่ได้เป็นเพราะ damage bug หรอกครับทุกคนมันเป็นเพราะว่า skill ไฮยาโตะนะครับผมมันเป็นอีกตัวหนึ่งอีกหนึ่งตัวละครที่โคตรโกงเลยทุกคนเพราะว่าถ้าชีวิตของเขาลดลงเนี่ยก็คือเมื่อโดนซองควงไป2นัดเนี่ยพอเขาใกล้ตายเนี่ยเขาจะแบบยิงแรงขึ้นแล้วก็เพิ่มอัตราการเจาะก่อนนะครับมันก็เลยทำให้แบบเรายิงเขาไป2เม็ดเขาเจ็บหนักและเขาก็เปิดใช้ skill ไฮยาโตะอย่างอัตโนมัตินะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแบบมี skill ไฮยาโตะแล้วก็ยิงไป2นัดและหลังจากนั้นมันก็จะแบบแรงนะครับผมนี่เลยครับผมคือเหตุผลนะครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้เราก็ไปแล้วครับเอาละไปแล้วบ๊ายบาย